ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมแอดมินช่องวันดาราอีกแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกัน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ พระครูปลัดธีระ หรือพระปีนเสาไฟนั้น ตอนที่ได้มีการไลฟ์สดสอนธรรมะอยู่ ดันมีกลุ่มคนขอขึ้นไปพูดคุยในไลฟ์สดด้วย เรียกได้ว่างานนี้ พระครูปลัดธีระโดนเด็กๆก่อกวนบาทาไม่หยุด เอาเขามาขึ้นไลฟ์สดด้วย แต่ดันงมหาปุ่มบล็อกไม่เจอ แอดมินนั่งดูคลิปแล้ว เรียกได้ว่าปวดหัวแทนพระครูปลัดธีระเลยจริงๆ ปวดหัวสุดๆ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกัน แอดมินขอให้ทุกๆคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว เราไปรับชมคลิปกันครับ
นมัสการครับหลวงพ่อ
นะสาธุสาธุ
ผมมีคำถามมาถามครับ
อืมอืมอืม
หลวงพ่อท่องศีลถึงข้อสิบได้ไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องมาถามผมกลับนะครับ ว่าผมท่องศีลห้าได้ไหมอ่ะ ก็ผมเป็นคนปกติไงครับ ผมจะท่องไปทำไม ท่องได้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ว่าคุณนะบวชมาครับผม
จริงครับพี่ชายจริงครับ
คุณท่องได้ไหมครับ คุณมีอะไรต่างจากคนปกติไหมครับ
เนี่ยจะจะลบจะลบออกนะฮะ จะบล็อกแล้วนะฮะจะบล็อกแล้วนะครับ
อ่ะอ่ะฮัลฮัลโหลครับฮัลโหลไอ้
ที่ไอ้ที่บล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ
ท่องได้ไหมครับ
ให้บอกหน่อยไว้ที่บล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ
สิบ
ที่
สิบครับ
บล็อกหรือเปล่านี่หลวงพ่ออธิบายมาหน่อยครับ
เนี่ยไร้สาระจะบล็อกตรงไหนวะทำไมบล็อกไม่ยอมลบอ่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะสึกครับ
ไม่ได้อย่าบล็อกดิตอบไม่ได้อย่าบล็อกดิ
นะก็จะบล็อกเดี๋ยวนี้หาที่บล็อกอยู่เนี่ยอืม
ถ้าบล็อกขอให้ถ้าบล็อกขอให้ขอให้นอนไม่หลับ
<laughs>
ถ้าบล็อกผมระวังระ
เนี่ยฟันเป็นรูเนี่ยดูดม้ามาเปล่าเนี่ย
ระวังโดนระเบิดถังขี้นะครับ
เออเนี่ยขอขอคนที่มีเหตุมีผลที่เป็นสัมมาทิฏฐิบ้างไม่ได้เหรออืมเนี่ยคนที่มีสติมีปัญญามาบ้างไม่ได้เหรอ
จริงครับจริง มากี่เดือน
อ่ะถ้าหลวงพ่อมีปัญญาหลวงพ่อท่องศีลถึงข้อสิบครับผม ผมขอครับ
เอ้ยเอาเอาสิ่งแรกนะหาจุดบล็อกให้เราหน่อยว่าเรากำลังหาที่บล็อกอยู่
ไม่เอาดิท่องมาก่อน
บอกเราหน่อย
คมอะ
ฮะจะลบยังไงอ่ะจะเอาลงยังไงทำไมไม่ยอมลง
คำคมอะ อัญญาแดงสีส้มขมนิดๆอะรู้จักเปล่า
เขินเลยดิท่องไม่ได้อะเขินเลยดิ
หืม
จะข้อแปดหมาลาข้อเก้า
เอาเอาถึงข้อเจ็ดก็ได้อะ ทีละทีละเอาถึงข้อเจ็ดนะ
ตอบได้ปะจีระเพื่อนรักครับ
เร็วทีละเพื่อนถึงข้อแปดก็ได้ถึงข้อเจ็ดก็ได้อะบวชมากี่พรรษาเนี่ย
กำลังหาจุดบล็อกอยู่หาจุดบล็อกอยู่
ยุ่งวุ่นวายทางโลกจัดเลย
เออ ไปไปปีนเสาปีนต้นไม้นู่นนะ
ทำไมโลกมันก็คือธรรมธรรมมันก็คือโลกแล้วยังไงเนี่ย การเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกโยมเนี่ยก็ก็เป็นคนไม่ใช่เหรอนะไม่เราไม่เป็นคนไม่คบค้าสมาคมไม่ปฏิสัมพันธ์กับคนจะให้ไป
อ่านบาลีออกไหม
ไปเรื่อยอ่ะหลวงพ่อหลวงพ่อไปเรื่อยอ่ะ
คบแมวที่ไหน
เขาเรียกแถหลวงพ่อ
นะมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เออแถ
หลวงพ่อไปเรื่อยอ่ะ
ดูดมาไหมครับ
อิจฉาเปล่าอิจฉาคนตื่นธรรมเปล่า
ทำไมมันหาที่ลบไม่ได้วะงงวะนะ
อิจฉาเปล่า
มันจะหาที่บล็อกไม่ได้วะเพราะอะไรวะ
เอาคนตื่นธรรมเปล่า
นะอย่าบล็อก
บล็อกผมก็สมัครใหม่มาได้บล็อกดิ
บล็อกขอให้ตาย
มันมีแต่กดเชิญแล้วมันกดลบไม่ได้อ่ะ
ธีระวัดทองเนียมเขาไล่ออกทำไมอ่ะ
ทีละลูกศิษย์ในอันปะ
ธีระวัดทองเนียมเขาไล่ออกทำไมธีระ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไล่หมดทุกที่อ่ะธีระ
ความจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทีทีละเสี่ยวพี่ปะทีละเสี่ยวปี้
ผมผมผมขับรถให้ท่านเจ้าคุณวัดทองเนียมผมรู้หมดแหละว่าท่านเป็นยังไงอ่ะฮะธีระ
ทีละพูดดีทีละ
อย่างเงียบดิเอ้ยไอ้ละ เฮ้ย
ฉายาอะไรนะฉายาทีละอะไรอะพระครูปลัดธีระอะไร
คุณป๊อป
ครูประหลัดขิก
ทีละขี้โม้ปะ
คุณป๊อปคุณจะพูดอะไรเนี่ยคุณนึกถึงครูบาอาจารย์บ้างนะ
ผมผมผมนึกถึงอยู่แล้วแหละ
คุณกำลังบิดเบือน
ผมนึกถึงครับผม
ผม
นะ
รู้
ผมไม่ได้
บิดเบือน
ใครพระ
บิดเบือน
สังคมเพื่ออะไรคุณกำลัง
แท้ใครพระปลอมครับผมรู้ครับ
ผมไม่ได้บิดเบือน
คุณกำลัง
ผมอยู่ผมอยู่ทุกเหตุการณ์
นะฮะ เหตุการณ์อะไร
ถอดผ้าเหลืองแล้วออกมาได้แล้วผมลกศาสนาเขาลกลกมันลกศาสนามันทำให้ศาสนาแปรเปื้อน
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณป๊อปชื่อจริงชื่ออะไร
จริงครับจริงพี่
ก็นั่นนะก็ศาสก็ก็ก็อ่านชื่อผมอยู่ผมก็ชื่อป๊อปนี่แหละถามได้อ่านหนังสือออกมาอยู่
คุณบอกว่าเป็นขับรถให้เจ้าวาดวัดทองเนียมแล้วอะไรนี่คุณกำลังโกหกกำลังบิดเบือนกำลังนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ไป โอ้ยสาธุเลยไปไปไปแจ้งความเลยเร็วรีบไปคานสี่ขาไปถอดผ้า
หืม
อ่ะ
เหลืองออกก่อนนะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระวินัยไม่ได้ทำไมได้กฎหมายครับ
แน่ใจนะ แน่ใจนะอยากจะเป็นความกับอาตมาน่ะ
อย่าพูดอาตมาเลยมันไม่ไม่ใช่เป็นพระแล้ว เขาไล่ออกมาไม่รู้กี่วัดแล้วเขาจับสึกไม่รู้กี่ที่แล้วก็ไม่ยอมสึกที
นี่คนเหรอนี่คนพูดเหรอ
สึกแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ สึกแล้วจะมีข้าวกินเหรอ
อันนี้คนพูดเหรอ
สึกแล้วก็ต้องทำงาน
ไอ้ตรง
อ้างไปเรื่อย
นี่ขี้เกียจอ่ะมันอยากสึกอ่ะ
ไอ้ตรง ไอ้ตรงไอ้ตรงสายสามอ่ะไอ้ตรงพุทธมณฑลสายสามอ่ะเขาก็ไล่ไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังจะไปอยู่อยู่มีแต่พระพม่างั้นเลยมีแต่พระต่างด้าว
โอ้ยมันไม่สึกหรอกสึกแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ
สิบข้อท่องให้ได้ก่อนนะ ต้องเป็นภาษาบาลีนะ
เจ็ด ยังเงียบอยู่เลยเนี่ย
เออ
อย่า search นะอย่า search Google นะ
ศีลของพระมีกี่ข้อตอบได้ไหมก็ไม่รู้ ก็จะไปสู้กับอาจารย์เบียร์เรียบร้อยนะ ปะผ้าทำให้ผ้าเหลืองแปะเปื้อนหมด โอ้ยคนดูต้องสิบห้าพันพันห้าเนาะเนี่ยผมเข้ามาคนเดียวเนี่ยเรียกคนดูได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
เออทีละไปปีน ไปปีนเสาดิถ้าตอบไม่ได้อ่ะ
ฮะไม่ต้องปีนเสาหรอกเอาเอาเอาหน้ามุดซ่วมอ่ะแล้วก็ดมขี้
จริงพี่จริง
เผื่อจะได้มีสติปัญญาขึ้นมาหน่อย
พี่ประหลัด ละเหลียขี้ให้หน่อย
ไอ้คำว่าพระครูประหลัดอ่ะไม่รู้ใครให้มา
ต้องศีลห้าต้องศีลห้าให้ฟังหน่อยครับต้องศีลห้าให้ฟังหน่อยครับอยากฟังศีลห้าครับศีลแปดก็ได้ครับต้องศีลแปดก็ได้ครับ
อ่า
พระครูประหลัดอ่ะพัดเป็นยังไงยังรู้เปล่าพระพัดสีอะไรอ่ะพัด
ท่องท่องได้ป่ะครับท่องศีลได้ป่ะครับเนี่ยถ้าท่องไม่ได้นี่อาบัตินะครับพระปลอมนะครับเนี่ย
พัดพระครูอ่ะ พัดพระครูประหลัดสีอะไร เออพัดพระครูประหลัดอ่ะสีอะไร ตอบหน่อยดิ
เออจริงพี่
พัดพระครูประหลัดอ่ะสีอะไร เออ ตอบหน่อยว่าสีอะไรพัดพัดพระครูประหลัดอ่ะ
ทีละทีละจะจีวรนี่ซื้อมาจากลาซาด้าป่ะเนี่ย
จริง ไปแล้ว
อ่าทีละตอบได้ยังตอบได้ยังเนี่ยทีละ จีวรซื้อจากไหนเนี่ย <laughs> เลยอ่านได้เยอะ กูรู้เลย ทีละศึกวันไหนบอกได้นะทีละศึกวันไหนอ่ะบอกได้นะบอกได้นะ ทีละ
ตอบหน่อยธีระ
ทีละตอบหน่อยทีละ
ก็เชิญมา
เงียบเงียบทำไมวะ
เชิญมาหลายคนนะครับ เชิญมาหลายคนจะมีคนดีบ้างไหมฮะ
ขึ้นมาด่ามึงไง
ดีทุกคนหลวงพ่อ
ในนี้จะมีคนดีบ้างไหมฮะ
คนก็คนดีหมดแหละมีแต่ท่านนั่นแหละพีระ
ทีละทีละเลิกบินสาวยังทีละ
รีโพสต์สาวๆเยอะเลยนะธีระ
สาวหาคู่ด้วยนะ
สุดรอ
ทีเลิศ
สาวโสดหาคู่ด้วย
ทีละทีละบาปนะทีละอาบัตินะ
หลวงพ่อ
เสียวนะเสียวนะ
หาทางออกเจอยัง
พระห้ามอยู่กับสีกาไม่ใช่เหรอ
หลวงพ่อหาที่ลบเจอยัง
ธีระปตีกับเด็กปทุมหน่อยดิ้
เฮ ย ใครก็ได้ช่วยหลวงพ่อเลยวะมือสั่นหมดแล้ว
ยังไม่เจอช่วยบอกหน่อย
ธีระปตีกับเด็กปทุมหน่อยเด็กปทุมมาเนี่ย
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยหลวงพ่อหน่อยดิมือสั่นหมดแล้วนะ
อะไรอะไรปิดปากอยู่อะ
ธีระธีระไปตีกับเด็กปทุมหน่อยเด็กปทุมมาหาเรื่องอะเนี่ย
หลวงพ่ออย่าเพิ่งไปปีนเสานะหน้าดำปิดแล้วนะ
อายุเข้าเหรอ
หลวงพ่อไปตกถังถ่านมาหรือเปล่าเนี่ย
ธีระ ธีระตอบได้ยังธีระ ธีระ เอาธีระเงียบทำไมธีระตอบดี
เออเขาหาเขาหาไม่เจอใครก็ได้อยู่ใกล้ๆช่วยหน่อยดิ
เขาหาปุ่มบล็อกอยู่ เขากำลังบล็อกตัวเองอยู่
ธีระหาปุ่มบล็อกเจอเปล่าธีระ
ให้เบิร์ดหัวให้ทีดิ
เขากำลังบล็อกตัวเองอยู่อะ
ธีระธีระ
เบิร์ดหัวโอนห้าร้อยอ่ะใครอยู่ใกล้อ่ะ
ธีระพันเจ็ดคนเนี่ยกำลังรอคำตอบอยู่เนี่ยพันเจ็ดคนเนี่ย
ทีละจิ้มไปที่ชื่ออะแล้วจะมีปุ่มบล็อกอยู่
สวัสดีธีระ
ทีละกดเข้าไปตั้งค่าแล้วกดคำว่าลบบัญชีดิ
ทีละ ทีละนี่เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้เข้าไปที่โปรไฟล์อ่ะแล้วเลื่อนลงล่างสุดเจอคำว่าลบก็กดเลย
เออ
อ่าล็อกบัญชีอ่ะตรงนั้นแหละ
บล็อกเลย
เออคำว่าลบบัญชีอ่ะกดไปเลย
อย่างฮาเลยนะ อยู่รู้เรื่องเลย ธีระเอาธีระกล้องค้างเหรอธีระ
ตายตาย ตายแล้วตายแล้ว
ธีระกล้องค้างวะเนี่ย
ไปแล้วมั้ง
ธีระ
เรียบร้อยแล้ว
เน็ตหลุดหรือเปล่าวะ
เน็ตดีเปล่าธีระ
เรียบร้อยแล้วบล็อกบล็อกตัวเองซะแล้ว
บล็อกตัวเอง
แค่ถามว่าไม่มีใคร
โคตร
ธีระ
อยากจะ
รั่วว่ะ
เน็ตดีเปล่าธีระ
พูดธรรมะ
ไอ้เหี้ยทำตามกูอ่ะเนี่ย
อยากคุยธรรมะ
ปาโทรศัพท์ลงน้ำ
ไอ้
โคตร
เปล่าวะ
เหี้ยทำตามกูจริงด้วย
บรรลุว่ะ
อะไรธีระธีระพูดอะไรไม่ได้ยิน ธีระ
น่าจะงอนว่ะ
ธีระ ธีระพูดหน่อยดี เนี่ยพันแปดคนนะเนี่ยพันแปดคนอยากรู้เนี่ย
ไอ้เหี้ย กุมกระบาลแล้วกุมกระบาลแล้ว
หัวจะปวด
ปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วปวดหัว ธีระ สร้างสร้างเบอร์ donate หน่อยดิเดี๋ยว donate ไปให้ ห้าร้อยบาทอะ ธีระธีระขอสองแป๊ะขอสองแป๊ะโอนให้พันห้าเลย ขอสองแป๊ะโอนให้พันห้าเลย
ฟิตยอว่ะ
เดี๋ยววันที่สามสามสิบเอ็ดผมไปรอหน้าช่องสามแล้ว
เออธีระออกกระแสเมื่อไหร่บอกเลยนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสองเดี๋ยวให้สองแป๊ะเลย อย่างปั่นนี่
แบบแบบนี้ต้องเจอกับพี่หน่วงเหรอ
ไปโหนกระแสเอาพัดยศไปด้วยนะ ว่าเป็นพระครูจริงหรือเปล่า
ใครส่งสติกเกอร์ยันให้ธีระเนี่ย เครียด panic แล้ว panic แล้ว เอาเอาใครมาเนี่ยธีระ หาปุ่มบล็อกเจอยังเนี่ย
สวัสดีครับ
ธีระธีระ ธีระเสร็จทีธีระเคยแสกเอ้ยธีระเคยเสร็จไปกับสีกากี่น้ำละ
ท่านธีระได้ยินผมไหมครับ ท่านธีระครับได้ยินผมไหมครับ
ก็
ท่านธีระต้องเปิดสมาร์ทโฟนนะครับต้องเปิดโฟนนะครับท่านไม่เปิดโฟนก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับท่านปิดไมค์อยู่ครับ ผมผมจะฟังธรรมท่านไม่ได้ถ้าท่านไม่เปิดไมค์นะครับผมเชื่อมจิตไม่ได้นะครับท่านท่านกรุณาเปิดไมค์ก่อนนะครับจะจะจะคุยกันได้ครับ ท่านพูดเลยในในกรณีที่ท่านพูดนะครับท่านปิดไมค์อยู่มันก็พูดแล้วไม่รู้เรื่องครับไม่ได้ยิน ท่านปลัดครับ
จะปิด เราก็ไม่ได้ปิด นะแล้วมันไปปิดไหน
อ้าว ผมได้ได้ยินเป็นบางคำครับแต่ ไม่ได้ยินท่านจะตอบว่ายังไงครับ ได้ยินผมไหมครับ อ่าเพื่อนทุกช่องอ่าปลุกอ่าท่านปลัดหน่อยครับท่านปลัดหลับหรือเปล่าครับ
ได้ยินได้ยิน
หลังจากที่เพื่อนๆดูมาทั้งหมดแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยล่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ